รุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนพี่
รถไถรุ่นนี้คือ Ford 5077 นะครับ
ฟอร์ด 5077
ใช่ สังเกตที่โค้ดนะครับ
อันนี้โค้ดอะไรนะ
โค้ด D1NN 6015 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 5077 T5 นะครับส่วนโค้ดเกียร์นะครับ
อ๋อที่
โค้ดเกียร์จะเป็น D2NN 7006 นะครับ ซึ่งตัวนี้คือตัวที่จะขึ้น 6006 แล้วนะครับ โค้ดเฟืองท้ายนะครับ จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ
อ๋อ
ตรงจุดนี้ครับ
นี่นะ
D2NN นะครับ 4024C นะครับ ตัวนี้คือโค้ดเฟืองท้ายครับผม
เป็นโค้ดของฝา
อันนี้โค้ดฝาไฮดรอลิกนะครับฝาไฮดรอลิกตัวนี้จะเป็นD1NN
ไฮดรอลิก
นะครับ 6015เหมือนกันครับ
นี่ฮะทุกคน
ติดง่ายนะครับคันนี้ติด
ติดง่ายครับฟังเสียง นี่โอ้โห นี่ไฮดรอลิกครับ ขึ้นลง
ขึ้นเร็วลงเร็ว
ขึ้นเร็วลงเร็วนะราคาอยู่ที่ 240,000 นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนี่ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับพรรธน์พลคนรากหญ้ายูทูบเบอร์สายลุยครับ วันนี้ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านหนองหวายตำบลพุขามอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอีกไปอีกหน่อยก็จะเป็นเมืองดังๆเมืองอะไรนะเขาเรียกไก่ย่างวิเชียรบุรีใช่ปะจากนี้ไปก็ไปวิเชียรบุรีเนาะ นะครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่บ้านหนองหวายนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถฟอร์ดอีกแล้วนะครับท่าน นะหลังจากที่ผมเคยลงคลิปรถไถฟอร์ดไปหลายๆคลิปนะปรากฏว่า FC หลายๆท่านให้การตอบรับเป็นอย่างดีนะครับนั่นหมายความว่า แฟนรถไถฟอร์ดซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นต้นตำรับของเกษตรกรไทยเลยนะครับที่นำรถไถฟอร์ดเข้ามาในยุคแรกๆนะครับมีทั้งฟอร์ดมีทั้งจอห์นเดียร์นะครับแล้วก็มีอะไรเมสซี่นะฮะรุ่นนั้นรุ่นแรกๆเลยนะครับฟอร์ดก็ถือว่าเป็นตัวตึงรุ่นแรกๆเหมือนกันนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะครับว่ารถไถฟอร์ดรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น 6,600 นะฮะ6,000 6610ใช่ไหม77 77 T5 นะครับเป็นรุ่น 77 T5 นะเขาบอกว่าไม่ต้องไปดูสติกเกอร์นะสติกเกอร์บอกว่า ติดว่า Ford 6610 บางทีมันไม่ใช่ใช่ไหมเราต้องไปดูตัวเครื่องไปต้องดูไปต้องไปดูตัวโค้ดตัวอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้ถ้าท่านที่รู้แล้วช่วยแนะนำให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับว่า ตัวเต็มเป็นอย่างไรหรือว่า แนะนำให้กับ FC ที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับพร้อมกับราคานะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยนะครับเพื่อจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆเกษตรกรหลายๆท่านที่กำลังมองหารถไถฟอร์ดอยู่ในขณะนี้ครับไปรับชมกันเลยครับ นะครับทุกคนครับมาพบกับเจ้าของรถไถ 6,600ไม่ใช่ดิ77เนาะเดี๋ยวให้คุณพี่เขาบรรยายนะครับเพราะว่าพี่เขาจะรู้มีความรู้แน่นกว่าผมแน่นอนผมยอมรับเลยว่าความรู้ผมไม่แน่นของผมถ้าเป็น
ใช่
100% ของผมตอนนี้ประมาณ 20% ของพี่เขาอาจจะ 100% ก็ได้นะครับเอาแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
ครับผมสมคิดนะครับอยู่วิเชียรบุรีเพชรบูรณ์นะครับผม
พี่สมคิดนะอยู่บ้านหนองหวายเลยนะวิเชียรบุรี
ครับ ครับผม
วันนี้จะแนะนำรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นไหนพี่
รถไถรุ่นนี้คือ Ford 5077 นะครับ
ฟอร์ด 5077
ใช่ครับ Ford 5077 T5 นะครับ
เขาดูตรงไหนพี่ 5077อ่ะเขาดูตรงไหน
สัญลักษณ์จุดสังเกตง่ายๆนะครับ สังเกตที่โค้ดนะครับ
อันนี้โค้ดอะไรนะ
โค้ด D1NN 6015 นะครับ ตัวนี้จะเป็น 5077 T5 นะครับ
อ๋อ T5 ใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ T5 ครับ
นี่คือจุดที่หนึ่งที่ดูใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้คือตัวเครื่อง
ตัวเครื่องครับนี่คือโค้ดเครื่องครับส่วนโค้ดเกียร์นะครับโค้ดเกียร์จะเป็น D2NN 7006 นะครับซึ่งตัวนี้คือตัวที่จะขึ้น 6006 แล้วนะครับ ตัว
คือล่าสุด
ใช่ครับก่อนที่จะขึ้น 6006 ครับ
อ๋อก่อนเหมือนกับของคูโบต้าที่จะขึ้นเป็นรุ่นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ล่าสุดอ๋อประมาณนั้นนะอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ตัวไหนอีกฮะที่เราดูโค้ดมัน
โค้ดเฟืองท้ายจะอยู่ฝั่งตรงข้ามแต่ใช่ครับฝั่งตรงข้ามแต่เราเดินข้ามไปดูก็ได้ครับ
ฝั่งนู้นนะ เราไปดู บางที หลายท่านเขาอาจจะ อยากจะเห็นโค้ดนะฮะผมจะพาไปดูโค้ด
โค้ดเฟืองท้ายนะครับจะอยู่ตรงด้านนี้นะครับตรงจุดนี้ครับ
อ๋อ นี่นะ
D2NN นะครับ 4024C นะครับตัวนี้คือโค้ดเฟืองท้ายครับผม
นี่โค้ดเฟืองท้ายนะ
ใช่ครับ
พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยอะไรครับ
พวงมาลัยเป็นแปลงเป็นชักข้างแล้วนะครับรุ่นนี้จะแปลงใส่ชักข้างนะครับพวงมาลัย
พวงมาลัยชักข้าง
ใช่ครับ power นะครับแต่ว่าใส่เป็นชักข้าง
ส่วนตัวนี้เป็นโค้ดของฝา
อันนี้โค้ดฝาไฮดรอลิกนะครับฝาไฮดรอลิกตัวนี้จะเป็นD1NN
ไฮดรอลิก
นะครับ 6015เหมือนกันครับ
กล้องไฮดรอลิกอยู่ข้าง
ใช่ครับ
ด้านขวาหรือด้านบนนะครับ อันนี้แล้ว นี่ที่เขาชอบดูอีกอย่างหนึ่งบอกเคล็ดลับหน่อย
ครับคือ
เคล็ดลับหน่อย
หูที่ใส่สลักนะครับหูช้างนะครับ
ไหนดู
ว่าแตกหรือไม่แตกคันนี้ไม่แตกครับสมบูรณ์นะครับ
หูตัวนี้ใช่ไหมนี่นะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับทั้งสองข้างครับทั้งสองข้าง
เนี่ย นี่ฮะ เทคนิคนะครับเทคนิคการดูฟอร์ดอีกอย่างหนึ่งก็คือไอ้ตัวนี้มันเป็นสำคัญนะเพราะว่า
ครับผม ครับ สำคัญครับ
มันรับน้ำหนักนะ
เวลาผ่านถ้าเราใส่หลวมมันจะแกว่งนะครับมันจะแกว่งแล้วทำให้ดึงตัวนี้แตกครับเวลาเราวิ่งเร็วๆครับสะบัดเกิดการสะบัด
อ๋อ ถ้าตัวนี้แตกนี่งานเข้าเลยใช่ไหม
แล้วก็
นี่ฮะทุกคน
ติดง่ายนะครับคันนี้ติด
เสียงง่ายครับฟังเสียง โอ้โห เดี๋ยว นี่ไฮดรอลิกครับ ขึ้นลง
ขึ้นเร็วลงเร็ว
ขึ้นเร็วลงเร็วนะนี่ไฮดรอลิกหน้าดูไฮดรอลิกหลังหน่อย
ครับ
ฐาน7นะครับ ทดสอบหน่อยพี่ถอยหลังเลยลองทดสอบเดินหน้าถอยหลังหน่อย ตัวนี้นะครับ 5000 77นะครับ ราคาอยู่ที่ 240,000นะครับเล่มทะเบียนพร้อมนี่โอ้โห 240,000 240,000 บาทถ้วนนะครับโอ้โหเนี่ย เครื่องกิฟเลยนะทุกคน นี่โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไง แม่ถ้าว่าให้ถ้าเป็นอยู่ร้านปอปานะผมจะให้ดันต้นไม้ให้โชว์เลยนะ แต่ทีนี้ก็โอเคแล้วครับเดิมเดิมครับสภาพเดิมๆเลยใครที่กำลังมองหานะครับ 5000 77เครื่อง77นะครับติดต่อได้เลยตามหมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ในหน้าจออยู่ในขณะนี้นะครับทุกคน นี่เห็นแล้วนะครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนถ้า ชื่นชอบก็ติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กับพรรธน์พลคนรากหญ้าด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ